มาครับเพื่อนๆ วันนี้มาดักปลาไหลด้วยบั้งลัน หมายบึงธรรมชาติกันดีกว่า ไปครับ ไปดักกันเลย มาครับบั้งลันหลังที่หนึ่งมาลงกันเลย บั้งลันหลังที่สองแล้วครับ มาครับ มาลงกันเลย บั้งลันหลังที่สามหลังสุดท้ายนะครับ มาครับ มาลงกันเลย ตอนนี้ลงบั้งลันไว้ครบสามหลังแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยมายามกันนะครับ ดูซิหมายธรรมชาติรกๆแบบนี้ จะพอได้ตัวไหม จะหมาหรือเปล่า รอติดตามรับชมในคลิปหน้าได้เลยนะครับ